กลับมาช่วง Family Talk ช่วงนี้นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการสร้างความเป็นอัจฉริยะให้กับตัวเองกัน หลายๆคนบอกว่าเรื่องของความเป็นอัจฉริยะเนี่ยไม่สามารถสร้างได้ เป็นเรื่องตั้งแต่กำเนิดติดตัวเรามา แต่จริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้สามารถสร้างได้นะครับด้วยตัวเราเอง ด้วยพลังจิตใต้สำนึกของเรา ถ้าหากว่าเราฝึกให้มั่นใจให้เข้มแข็งแล้ว สิ่งเหล่านี้จะค่อยๆ เพิ่มขึ้นมา เหมือนกับรายการรายการหนึ่งนะครับทางช่อง 5 ที่คุณผู้ชมเคยคงชมไปแล้วนะครับ จะมีเรื่องของคุณทิตินาถ ณ พัทลุงนะครับเป็นที่ปรึกษาด้านพลังจิตใต้สำนึกนะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องราวของการสร้างพลังจิตใต้สำนึก ให้เข้มแข็งมากขึ้น จนสามารถทำการทำงานต่างๆ หรือว่าการเรียนการศึกษาการแข่งขันต่างๆเนี่ยได้อย่างมั่นใจแล้วก็ประสบความสำเร็จ แล้วเรื่องราวในวันนี้นะครับก็เช่นกันนะครับเป็นการฝึกพลังจิตใต้สำนึก เราจะทำอย่างไรให้จิตใจของเรานั้นมีความมั่นใจแล้วก็เข้มแข็งเพิ่มมากขึ้น เรามาฟังพร้อม ๆ กันเลยดีกว่านะครับจากอาจารย์ศิวพรนวลตานะครับรวมไปถึงแขกรับเชิญนะครับที่ฝึกแล้วประสบผลสำเร็จนะครับน้องเกมนะครับเด็กชายวรพลศรีบรรเทาและก็ผู้จัดรายการอีกท่านหนึ่งครับคุณอภิชาติรัตนพงศ์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทั้ง 3
สวัสดี
สวัสดีทุก
ท่านครับ
ค่ะสวัสดี
ท่านนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
อาจารย์ศิวพรน้องเกม
ครับผม
คุณอภิชาตินะครับผม
อ่ะเรียนถามก่อนเลยหลาย ๆ คนอาจจะยังไม่
ครับ
ครับ
เข้าใจจริง ๆ แล้วเนี่ยจิตใต้สำนึกมันคืออะไรคะอาจารย์
ค่ะจิตใต้สำนึกเนี่ยจะมีพลังที่ยิ่งใหญ่นะคะเหมือนกับเป็นภูเขาน้ำแข็งนะคะมันที่ซิกมันฟรอยด์เคยยืนยันเอาไว้
อือฮึ
ครับผม
ค่ะ
เรามีจริงทุกคนมีจริงแต่ปัญหาคือว่าเราเอาดึงขึ้นมาใช้ไม่ได้
อืม
ไม่ต้องเอามาทั้ง 93% นะ1 หรือ 2% ก็ยิ่งใหญ่แล้ว
จริงๆปัจจุบันทุกวันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคุณหญิงหรือว่าผมเองเนี่ย
จ้ะ
ดึงออกมาหมดหรือยังอย่างผมทำพิธีกรั
ย งค่ะยังดึงได้อีกดึงได้อีก
ยังอีกเหรอครับ อ๋อ
นะจริงๆเราจะดึงได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะมีตั้ง
อืม
93 อาจจะดึงมาแล้ว1 2ดึงอีก3 4 5นะคะ
อือฮึ
นั้นท่านก็จะเป็นพิธีกรที่ดังขึ้นเรื่อยๆเป็นดาวค้างฟ้าแล้วก็ไม่ใช่ดังอย่างเดียวนะคะ
อืม อืม
มีความสมบูรณ์ในทุกๆด้านเพราะจิตใต้สำนึกทำงานให้เราได้ทุกด้านเลยค่ะทั้งด้านรายได้
อื ม
นะคะทั้งด้านชื่อเสียงทั้ง
อืม
ครับ
ด้านความรักทั้งด้านครอบครัวความอบอุ่นนะคะรวมทั้งในเรื่องของการเรียนเด็กๆเนี่ยจะเรียนดีขึ้น
อืม ครับอย่างที่คุณหญิงถามไปพลังจิตใต้สำนึกคืออะไรนี่คือมันเปรียบเสมือนสมาธิหรือว่าเปรียบเสมือนความมั่นใจ
นะคะ มันคือตัวตนของเราค่ะตั้งชื่อว่าเป็นอะไรก็ได้
อืม อือฮึ
แต่ว่ายิ่งใหญ่มากนะคะ
ค่ะ
เขาจะเป็นผู้ที่มีพลังอย่างมหาศาล
ค่ะ
ถ้าเราควบคุมเขาได้นะคะเขาก็จะยอมทำตามเราเหมือนเป็นยักษ์ใหญ่
อืม
อือฮึ
ในตะเกียงวิเศษเหมือนทาสผู้ซื่อสัตย์
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะเขาคือตัวของเราเองแต่ถ้าเราควบคุมเขาไม่ได้นี่เขาจะเกียจค้านค่ะนอนพักผ่อนเวลา
อืม
อืม
คับขันถึงจะขึ้นมาช่วย
อ่า
เช่นตอนจะสอบพรุ่งนี้แล้วอ่านหนังสือทั้งคืนหรือไม่สบายเหนื่อยมากเลยพอจะทำรายการปั๊บ วิญญาณนักทำรายการปรากฏขึ้นมาเลยเนี่ยทำงานด้วยจิตใต้สำนึก
อ๋อ
หรือว่าเมาแล้วไม่รู้สึกอะไรเลยนะคะแต่ขับรถกลับบ้านได้เคยเป็นไหมคะ
อืมครับ
อ๋อ
วันนั้นเลี้ยงฉลองกับเพื่อน
อืม
ครับ
รุ่นอะไรเงี้ยหรือว่ากลับบ้านได้เอ๊ะกลับบ้านได้ไงจิตใต้สำนึก
อืม
ครับ
พามา
นั่นคือจิตใต้สำนึก
ใช่เขาจะทำงาน
อืม
อืม
ช่วยเราตอนคับขันแต่
อืม
อืม
ถ้าผ่านกระบวนการฝึกอบรมที่ถูกต้องนะคะมีผู้เชี่ยวชาญแนะนำเวลาเพียง1วันเท่านั้นจะสามารถที่จะรู้จักกับเขาแล้วก็ควบคุมเขาได้
อืม
นะคะแล้วสั่งให้เขาทำงานให้เราได้เรียกว่าการสั่ง
อืม
ใช่ครับเหมือนอย่าง
จิตใต้สำนึก
ค่ะ
แขกรับเชิญที่เราเชิญ
ใช
ครับ
มาด้วยอีกสอง
เอ่
ผม
ท่าน
เราอยาก
ใช่ใช่
ครับ
จะให้ยกตัวอย่างอยู่จากทั้งสองท่านอะ
อ่า
ใช่
ครับ
ยกตัวอย่างจากน้องก่อน
น้องเกมเลย
นะคะน้องเกมก่อนว่าเริ่มต้นมาได้ยังไงทำไมถึงได้ค้นหาจิตใต้สำนึกของตัวเองเจอ
ว่า ก็คือน้องเกมได้ไปเรียนมาบอกก่อนนะครับน้องเกมก็เป็นพิธีกรเหมือนพี่เนี่ยครับผมทางช่องไทยวิชั่นชาแนลครับผม
อืม คู่กับใครเอ่ย
ก็เป็นพิธีกรหลักแล้วครับตอนนี้ครับผมก็มีน้องๆมาด้วยก็คือตอนแรกเนี่ยน้องเกมเป็นพิธีกรเนี่ยอยากเป็นดาราอยากเป็นพิธีกรแต่น้องเกมมาทำรายการเนี่ยน้องเกมจะเดินตามเขาอย่างเดียวเลยไม่พูดไม่ทำอะไรครับเดินมองไม่รู้ไม่ชี้อย่างงู้น
อ่า อ๋อ คำว่าเดินตามของน้องเกมนี่หมายความว่า
ก็คือเป็นรายการเกมเนี่ยจะเป็นรายการเกี่ยวกับท่องเที่ยวครับผมซึ่งจะต้องไปต่าง
อืม
จังหวัดไปตรงนู้นตรงนี้ครับ
อืม
อืม
เวลาไปก็ต้องแนะนำแล้วน้องเกมเนี่ย
ซึ่งโดยปกติอะก็ต้องพูดแนะนำไป
ใช่ ครับผม
อืม
เรื่อยเปื่อยอ๋อนู่นนั่นนี่นะแต่นี่
ใช่ครับ
<laughs> ใช่
ไม่ละ
ไม่แล้วผมเดินอย่างเดียวเดินเหมือนคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเกมเป็นพิธีกรด้วยต้อง
ตอนนั้น
อ่า
เวลามาแบบว่าพูดนะผมพิธีกรครับแค่นี้ครับผมแล้วสรุปคือน้องเกมไปเรียนมา ตอนนี้ก็ได้เป็นพิธีกรหลักครับผม
อ๋อคือ
อันนี้ไม่เดินตามแล้ว
ไม่เดินตาม
ไม่เดินตาม
เรียน
ทำอะไร
แล้วครับ
ยังไงเรียนยังไงเอออยาก
มั่งตอนนี้เอาก้าวหน้าไปถึงไหนแล้ว
ครับผม ก้าวหน้าไปถึงไหนแล้วครับผมก็ได้ไปประกบกับดาราดังๆรุ่นใหญ่อย่างเช่นมาริโอเมาเลอร์ครับผม
อย่างเช่น อ๋อ
ตอนแรกน้องเกมเจอ
ไม่ดังไม่ดังจริงๆดาราดังรุ่นใหญ่เนี่ย
ครับ ครับผม
คุณหญิงหัวเราะทำไมอะครับ
ผมเอง
นี่
จะเข้าทางผมซะหน่อยคุณหญิงรู้ทันผมได้ยังไง
ผมเอง ผมเอง
ครับผม
ฉันกล่าวว่าคุณต้องเข้าเรื่องแน่ๆ
ต้อง แต่วันนี้ได้ประกบแล้วนะ
ใช่ครับผมดีใจมากเลย
เห็นไหมเนี่ยแหละรุ่นใหญ่
ครับผม
เขาเป็นพระเอกหนัง
ของจริง
ครับผม
เลยนะนั่นน่ะ
ใช่ครับผม
ใช่ใช่ใช่
เข้าเรื่องน้องเขาต่อดีกว่า
ครับผม
โอเคต่อแล้วไงต่อฮะ
อย่างแรกน้องเกมไปเจอพี่เขาเนี่ย
เป็นไงบ้างวันนั้น
เกิดความกลัวแล้วครับกลัวว่าจะพูดผิดทำอะไร
ตื่นเต้น
อืม
ผิดแล้วพี่เขาไม่ชอบกลัวจะทำตัวไม่ถูกเลยครับน้องเกมเลยร้องไห้ออกมาต้องถามพี่เขาครับผม
อืม อ่ะพี่แล้วพี่อภิชาติมาเกี่ยวข้องอะไรกับน้องเกมได้ยังไงครับผม
ร้องไห้ ครับ
คือผมเป็นโปรดิวเซอร์นะครับ
ครับ
อืม
ในตอนที่ทำรายการณปัจจุบันก็ยังทำอยู่
อ๋อ
ค่ะ
แล้วก็ผมจะมีน้องๆหลายคน
ครับ
แล้วก็จะมีน้องที่มาอบรม เรียนจิตใต้สำนึกแล้วกับยังไม่ได้เรียน
ครับ
มันจะมีความแตกต่างของทั้งสองอย่างได้เห็นได้ชัดนะครับ
ครับผม ใช่ครับ
คือน้องที่เรียนแล้วเนี่ย
ครับ
สิ่งที่แตกต่างเลยเนี่ยก็คือว่าระบบความคิดเขาจะเปลี่ยนไป
ครับ
ครับซึ่งเขาจะเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น
ใช่ครับ
รู้จักลำดับความคิดต่างๆมากขึ้น
อืม
รู้จักว่าเขาควรจะทำอะไรเวลาไหนเขาควรจะเล่นเวลาไหนเขาควรจะหยุด
อย่างเช่นอยากให้ยกตัวอย่างอ่ะอย่างใกล้ตัวอย่างน้องเกม
ครับ ครับผมใช่ครับ
อย่างน้องเกมเนี่ย
เป็นยังไงครับ
คือวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่เขาได้เจอพี่มาริโอแล้วมันเป็นสิ่งที่เขาอยากรู้จัก
อ่า ครับผม
คุณ
อืม
ครับผม
มาริโอโดยการส่วนตัวอยู่แล้ว
อ่า
ครับผม
เขาก็เลยประมา
อืม
ครับ
ณเวลานั้นเนี่ย เขาใช้เวลาอยู่ประมาณสัก ประมาณ10วินาทีได้กับการจัดการตัวเอง
ครับ ครับผม
คือเขาก็ขอคัดกล้องพี่ขอแป๊บหนึ่ง ครับแล้วก็ เขาก็ทำงานเลย
ครับ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้คุยกับเขานะครับว่าเพราะอะไร ก็ทำงานได้อย่างราบรื่นนะครับพอตอนเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาบอกว่าตอนแรกเขาตกใจ
อืม ตื่นเต้น
อืม
เขาตื่นเต้นแล้วเขาใช้
ใช่
อืม
เวลาประมาณ10วินาทีในการสั่งจิตของเขาว่า เฮ้ยหยุดนะเพราะว่าเขาต้องทำงาน
ครับผม
อืม
แต่ตอนนั้นเนี่ยผมไม่รู้เนื่องจากว่าเขาขอคัดกล้องมันแค่10วินาทีครับผมแค่
จะไปบังคับจิตใจอะไรได้ยังไงใช่ไหมตอนนั้น
ใช่คือผม
ครับ
เร็วมากแสดงว่าสั่งได้เร็วมาก
คัดกล้องเสร็จแล้วผมก็ ใช่ผมก็เอากล้องออกแล้วผมก็ถามว่า
สั่งได้เร็ว
เกมโอเคไหมแล้วทุกคนตอนนั้นยุ่งหมด
อืม
แล้วรวมทั้งคุณมาริโอที่มีสื่อหลายๆหลายๆค่ายมารออยู่
ค่ะ
น้องเกมบอกว่าแป๊บหนึ่งครับแล้วก็5 4 3 2พี่นับมาเลยครับก็สามารถทำงาน
อืม
โอ้ช่วยได้แสดง
ต่อได้
ครับผม
ว่าก่อนหน้านี้อยากให้คุณอภิชาติเล่าถึงตัวน้องเกมเอง
ครับ
เป็นยังไงครับก่อนที่จะไปฝึก
เป็นไงครับ
ก่อนหน้านี้คือเป็นเด็กที่ขาดความมั่นใจอย่างรุนแรง
ครับผม
อืม
ซึ่งเราไม่คิดว่าเขาจะทำงานได้
ครับ
อ้าวแล้วตอนนั้นน้องเกมเข้ามาในวงการนี้ได้ไงในเมื่อถ้าจริงๆแล้วเนี่ยการที่จะเข้ามาในวงการแบบนี้ต้องมีความมั่นใจมากๆแล้วตัวน้องเกมเข้ามาได้ไงอะ
อืม ใช่
ก็พี่เขาแนะนำครับผมแล้วน้องเกมก็เอออยากลองสนใจดีอยากมา
คือ
อืม
เสร็จปุ๊บก็มาเดินตามครับไม่พูดอะไรไม่สนใจครับผม
แต่ก็ช่วงแรกนี่หนักใจพี่อภิชาติเลย
ครับ
ไม่คือจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าจะมาเป็นตัวแถม
อ๋อ <laughs> ใจร้ายอ่ะ
ตอนนี้มาเป็นตัวหลัก
ครับผม
เอ
เออ
อคือน้องดูแววแล้วไม่สามารถทำได้พิธีกรอะไรน่าจะยากละอายประหม่า
คือผมมองว่ารายการท่องเที่ยวเนี่ยมันน่าจะมี activity สัก3หรือ4คน
ครับ
ครับ
มีพิธีกรหลักอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็เขาน่าจะเป็นอะไรที่แบบ อย่างน้อยถ้ามันมี4คนมันได้มี activity เดินตามอะไรก็ยังดี
อือหือ ค่ะ
มันมีคำถามนะคะ
ให้
ครับ
คุณแบบ
ครับ
มันมีคำถามว่าหนึ่งค่าเราเรียนเนี่ยแพงแล้วมันคุ้มค่าไหมหรืออันที่สองเนี่ยเมื่อเรียนจบแล้วเนี่ยเกิดผลภายในเวลาเท่าไหร่นะคะหรืออันที่สามเนี่ยพอเรียนจบเนี่ยสมมติว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้เรียนแต่ลูกมาเรียนอย่างเดียวเนี่ย
อืม
จะมีผลยั่งยืนไหมอะไรเงี้ยพอจะขยายความตรงนี้ได้ไหมคะในฐานะที่ว่าเคยอบรมมาด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
คือถ้าแพงไหมเนี่ยนะครับ
อืม
ท่านผู้ชมทางบ้านที่ชมอยู่ตอนนี้อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเนี่ยราคาค่อนข้างสูงนะแต่ถ้าคุณไปเรียนมาแล้วผมบอกได้เลยครับว่ามันคุ้มค่ากับ
ครับ
คือถ้าคุณเลี้ยงลูกคุณหนึ่งคนแล้วคุณอยากให้ลูกคุณประสบความสำเร็จในชีวิตมันไม่มีอะไร จะถูกไปกว่า 3,500 แล้วครับ
อ๋อ
อืม
ใช่
ไม่แพงไม่แพงเออ
ใช่ครับ
ครับมันคุ้มค่ากว่าราคาที่ได้มา
มันได้อะไรมาคะได้อะไรมาได้พิธีกรมาคนหนึ่งแล้วแค่นั้นเหรอคะ
มันไม่ใช่ได้พิธีกรมาหนึ่งคนนะครับ
ครับ
เขาเราคือเขาไม่ได้เป็นแค่พิธีกรแล้วตอนเนี้ย
อืม
เขามองเขาเป็นเด็กที่มีระบบความคิดที่
ครับผม
พัฒนาไปเป็นคือเรียกว่าถ้าผู้ใหญ่เนี่ย ผมว่าน่าในบางช่วงเวลาเขามีระบบความคิดที่เหนือผู้ใหญ่
เหมือนมีการเรียงระบบความคิดที่เพิ่มมากขึ้น
มันไม่ใช่แค่ความคิดนะครับคือผมว่าทุกคนเนี่ยคิดได้แต่ทำไม่ได้
อ่า
อืม
อ๋อ
แต่ว่าน้องน้องเนี่ยมีวิธีการที่จะเอาจิตใต้สำนึกข้างในเนี่ยอ
ครับ
อ่า
อกมาใช้เป็นพลังงานให้ทุกอย่างประสบความสำเร็จ
ยกตัวอย่างชัดๆแต่ก็ฟังแล้วมันเหมือนเป็นทฤษฎีนะ
ใช่เพราะหญิงสงสัยอยู่เหมือนกันอย่าง
เออ
ครับ
คุณผู้ชมถามว่าอะไรคือเราจะดึงจิตใต้สำนึกขึ้นมาใช้ได้ยังไงในขณะที่บางคนเข้าใจว่าอย่างหญิง
มันยกตัวอย่างชัดๆอืม
อ่า
ตอนแรกที่ไม่รู้อะไรเข้าใจว่าอย่างที่น้องเกมเป็นตอนนั้นก็คือนับคัดก่อนพี่10
ครับ
วินาทีสำหรับหญิงคือการตั้งสมาธิ
เออใช่
แต่ว่าสำหรับน้องเกมมันกลายเป็นเรื่องของจิตใต้สำนึกได้ยังไงคือมันสามารถดึงมันเอาออกมาใช้ได้ยังไงเอางี้
ก็แค่นั้นเอง
อ่าน้องเกมทำยังไง
ก็ เกมว่าทุกคนอ่ะมันมีอยู่แล้วมันต้องสั่งตัวเองก่อนถึงจะทำอะไรได้จริงไหมพี่เหมือนพี่จะไปข้างนอกไงพี่ต้องเราต้องเดินไปแล้วเราต้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมต้องสั่งตัวเอง
อ่า
แล้วไม่เรียนสั่งได้ไหม
ก่อน ครับ
ไม่เรียนสั่งได้ไหม
ผมว่าก็ไม่รู้นะครับต้องลองดู
อย่างพี่ถามน้องเกมเพิ่มอีกนิดนึงอย่างตอนที่10
ครับ
วินาทีนั้นน่ะ
ครับ
น้องเกมทำอะไรกับตัวเองบ้างบอกกับตัวเองว่ายังไง
บอกกับตัวเองว่า คือก็เหมือนพี่เขาก็เหมือนคนรู้จักทั่วไป
อืม
เราก็ทำได้ทำเหมือนเราไปสัมภาษณ์คนอื่นเหมือนกันแหละครับไม่ต้องตื่นเต้น
ครับ เหมือนคุยกับเพื่อน
แต่
ครับผม
อืม
เรื่องนี้อาจจะไม่ชัดนะคะอธิบายยากเพราะว่าคนเป็นเด็กเป็นพิธีกรก็น้อยน่าจะพูดถึงเรื่องการเรียนดีกว่าเพราะว่า
ครับ ครับผม
ส่วนใหญ่พ่อแม่ก็ต้องสนใจเรื่องเด็กเรียนดีหรือว่า
อือหืออือหือ
พูดถึงเรื่องของการกตัญญูการดูแลพ่อแม่อะไรอย่างนี้มันน่าจะชัดกว่านะคะว่าเขาเปลี่ยนไปยังไง
ใช่ครับ ครับผม ก็คือ
คือความกตัญญูของเขาเนี่ย และตั้งแต่ที่เขา
เดิมกับใหม่อย่างเงี้ยค่ะ
เริ่มมาทำ เริ่มจากหลังจากอบรมมาแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
คือเขามีรายได้ที่เพิ่มขึ้นแน่นอนเลยคือเป็นสิ่งที่การันตีได้เลยว่าทุกคนย่อมอยากมีรายได้เพิ่มขึ้นเขามีรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะครับ
อือหือ
เยอะไหมคะเยอะไหมคะกี่เท่าตัว
แล้วก็ จากเด็กธรรมดาคนหนึ่งตอนนี้หาเงินได้เดือนละ20,000กว่าถึง30,000
ใช่
อืมโอเคโอเค
แล้วก็เขาก็ไม่เคยลืมคุณพ่อคุณแม่เขา
ครับ
อืม
เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่กับคุณแม่
ให้เท่าไหร่ให้ 1,000
ไม่ครับก็มีเท่าไหร่เกมก็ให้หมดเลยครับ
ก็ให้หมดเลย
อ้าวแล้วเกมใช้อะไรอะคะ
อืม
เกมก็หาใหม่ได้ไม่เป็นไรครับผมก็มีครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้น้องเกมเป็นยังไงคะก่อนที่ จะทำงานได้เงินขนาดเนี้ยเมื่อก่อนน้องเกมเป็นไง
น้องเกมบอกก่อนเลยน้องเกมทำอะไรไม่เป็นเลยหาเงินก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ให้พ่อแม่
อืม
อ
เลี้ยงดูตลอดครับผม
ขอืคุณพ่อคุณแม่ทุก
ม
ใช่ขอด้วยครับ
วัน
อืม
ผม
เออ
ใช่ครับผมซึ่งมาเรียนเนี่ยเกมรู้สึกดีมากเลยครับ
คือพอมาเรียนแล้วเนี่ยมันทำให้จิตใจเกมเปลี่ยนไปได้ยังไงที่ทำให้แบบว่าความกตัญญูมันออกมาเพิ่มมากขึ้น
อืม อืมคิดยังไงคะสั่งยังไงเออ
ครับผม มันก็คิดว่าก็คือเหมือนน้องเกมไปเรียนเนี่ย ตัดดินสอเหมือนการตัดดินสอครับเปรียบเทียบ
อ่าครับ
อ่า
หลักๆเลยก็เหมือนการเรียนด้วยมันได้หลายๆอย่างเลยนะพี่เกมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน
มันเป็นสิ่งที่แบบเหนือคำบรรยายนะ
มันมากมายอะครับพี่
แล้วเรื่องเรียนเป็นไงเนี่ยทำงานแล้วเรียนดีเปล่าเดี๋ยว
เรื่องเรียน ได้ที่หนึ่งครับผม
จาก
อ๋อ
จากสู้เขาไม่ได้จากบ๊วยๆเลย
มันพลิกภายในแค่เทอมเดียวหรือว่าใช้ระยะเวลา
หลังจากเรียนมาเลยครับพี่
โอ้โหตอนแรกพี่
จริง
สั่ง
เหรอ
เรียนมานานเท่าไหร่เกม
ยังไงสั่งยังไงตายแล้ว
ๆครับผม
เรียนมานานเท่าไหร่
ตื่นเต้นสั่งยังไง
ครับผม
เกมเรียนมานานเท่าไหร่
เรียนมานานประมาณ2 ปีได้ครับ
พอเห็นผลว่าตัวเองเรียนดีขึ้น
2 ปีครับ
อืม
อืม
ครับผม
เรียนจบ2 ปีถึงการเรียนดีขึ้น
ไม่ใช่ครับคือเรียนจบเลยแล้ว2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยน้องเกมการเรียนดีขึ้น
ดีขึ้นเรื่อยๆ
ที่หนึ่งเลย
เรียนจบคอร์สปุ๊บสามารถรับรู้ตัวเองเปิดตัวเองได้เรียก
อ้าว
ใช่
ยักษ์ออกมาในตัวที่อย่างที่อาจารย์บอกไปได้โอ้โห
ครับผม
แล้วตอนนี้อย่างที่หนึ่งอยู่เปล่า
ที่หนึ่งอยู่ครับผม
อ๋อเหรอโอเค
อ่า
ครับ
ยืนยันยืนยันยืนยันนะ
ครับผมยืนยันครับ
อาจจะถามก่อนจริงว่าอย่างที่หนึ่งอยู่
จริงครับจริงครับแล้วก็
เหรอคะเอ๊ะทำไมเขาแบ่งเวลาไงคะทำงานด้วยเรียนด้วยโอ้ตายแล้ว
เขา
จะเชื่อได้ไหมเนี่ย
เขามี
ตื่นเต้น
ครับ
คือเขาเองเขาตัวเขาเองเขามีความสามารถสำหรับผมเนี่ยไปเรียนด้วยเนี่ยบางเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องที่
ตื่นเต้น
คือถ้าอธิบายไปผมว่าบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันใช่หรือเปล่าผม
มันเป็นเรื่องจริงเหรอมันเป็นเรื่องเหลือเชื่อ
ใช่สำหรับผมเนี่ยผมเรียกงานได้
อ่า อืม
<laughs> คือผมอยากได้งานใหญ่ๆก็มันก็สามารถจะดึงดูดเข้ามาได้
อืม
เพราะว่าอะไรในความรู้สึกของคุณอภิชาติคิดว่ามันสามารถดึงดูดสิ่งที่เราต้องการแต่ดึงเข้ามาหาตัวเราได้จากที่ไม่เคยดึงมาได้ก่อนเลย
ผมคิดว่านะครับเริ่มต้นจากพลังจิตของเราเนี่ยที่อยู่ในตัวเราเนี่ย
อืม
เรามีพลังมากมายมหาศาลที่จะแบบ เข้าไปดูซิว่าลูกค้าเขาอยากได้อะไร
อืม
เขา มีความต้องการแบบไหนแล้วสิ่งเหล่านี้ เมื่อเรามีพลังมหาศาลเรามีพลังที่จะมาค้นคว้ามีพลังที่จะมานั่งทำงานดึกๆดื่นๆจนถึงเช้าไปทำงานต่อกลับ
ครับ
อืม
มา มานั่งคิดวิเคราะห์ แล้วเราก็ถึงเป้าหมายได้อย่างง่ายดายอะครับ
เหมือนที่เขาบอกว่าสร้างศรัทธาใช่ไหมที่บอกว่าเหมือนถ้าอยากจะลดความอ้วนเขียนว่าฉันจะลดฉันจะผอมฉันจะผอม
ฉันจะผอมฉันจะผอมเออ
หน้าประตูทุกวันแบบนั้นหรือเปล่าคล้ายๆกันไหม
มันคนละเรื่องผมว่า
แต่ผม
มันคนละทางกันเลย
ใช่
คนละทางคืออันนั้นน่ะมันก็แค่แปะป้ายเอาไว้แต่
ครับ
อ่า
นี่เราเอาพลังข้างในตัวเราออกมาใช้
อ๋อ
อืม
โอ้น่าสนใจมากแล้วเราจะดึง
เดี๋ยวเดี๋ยวพลังนะดึงยังไงนะสองคนเนี้ผ่านการอบรม
เดี๋ยวทำให้ดูทำให้ดู
อย่างเช่น
อ่ะ
อย่างเช่นนี้นะครับ
งอช้อนเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวผม
ครับผม
อันนี้ต้องช้อนแข็งก่อนต้องพิสูจน์ก่อน
ทำให้ดูนะ ให้ดูก่อนว่ามันแข็งแข็ง
ต้องพิสูจน์ว่าแข็งจริงลองจับดูนะ
สมมตินะครับคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นช้อน
อ่าดู
ที่
ลองบิดลองบิดนะ
อันนี้เป็นผลงานผมเองเมื่อกี้นี้
นี่ โอ้โหบิดเท่าไหร่ก็ไม่คืนสภาพเลยนะ
เคาะเคาะมันจะเสียงดังมากเลยนะ
เนี่ยครับผมจะค่อยดู
ขออนุญาต
แข็งแข็งมากแข็งมากแน่นแข็งแข็งนะคะแข็งอ่ะ
อ่ะแน่นอ่ะรู้ว่าแน่นเออเข้าใจแน่นโอเค
แข็งแข็งมากไม่ใช่ช้อนธรรมดาค่ะ
แข็งมากครับ แล้ว
รวบรวม
ก็เดี๋ยวเนี่ยนะครับ
อ่า
ตัวไหนเห็นเอ่ย
อ่ะตรงนั้นแหละค่ะนั่นแหละค่ะ
เอาเลยครับ โอ้โห
เนี่ยครับก็เท่านี้ครับ
ง่ายๆนะคะ
มันคือพลังที่อยู่ในตัวเราที่เราอยากจะทำอะไรมันก็ทำได้อะ
ใช่ครับผม
ผมว่าแค่นี้มันเป็นเรื่อง
คราวนี้ อยากจะเปรียบเทียบนะคะนี่ไม่ได้เตรียมมาเลยนะคะ
อืม
ครับ
ทั้งสองคนเนี่ยเรียนมาแล้วดูซิว่าพลังพี่กับพลังน้องใครมากกว่ากันทั้งสองคนมีเท่ากัน 93% ตกลงกันว่าใครจะสั่งอะไรให้พี่ก็เลือกก่อนนะ
พี่เอาอะไรครับ
นั่งให้ถนัด
ขวา
จับให้ถนัด
ฮะ
เที่ยวขวา
ใช้มือที่ถนัดที่สุด
ขวาเหรอครับ
นั่งให้ตรง
เดินไปไหนเดินไปทางไหน
นั่งให้ตรงกันหันหน้าให้ตรงกัน
เกมเอาวงกลมแล้วกันครับผม
อันนี้คือจะทำอะไรครับอาจารย์ครับ
แข่งกันว่าใครจะชนะค่ะดึงพลัง
ชนะได้ยังไงหมายถึงวิธีการที่จะเอาชนะกันคือยังไง
อืม ครับ
อธิบายนะคะคือคนเนี้ยจะสั่งอะไรคะ
ครับผม วงกลมครับให้หมุนเป็นวงกลม
วงกลมคุณอันจะสั่ง
ไปทางขวาครับ
ไปทางซ้ายขวา
ครับ
ไปทางซ้ายขวานะคะคือคุณอันจะสั่งซ้ายขวาแบบอย่างนี้นะคะ
ครับ
ส่วนเกมจะสั่งเป็นวงกลมดูซิว่าใครจะชนะเขาจะดึงพลังจิตใต้สำนึกออกมา
วงกลม
อืม
นะคะ แต่ถ้าไม่มีใครชนะเนี่ยว่าเขามีเท่ากัน
ก็จะนิ่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะเดี๋ยวจะออกไปทางไหนก็ลองสังเกตนะคะหรือไม่ถ้าไม่มีทิศทางเลยนี่นะแสดงว่าเขาเท่ากันกำลังสู้กันอยู่
อ่า อ๋อเหมือนจะเป็นออกเป็นวงกลมเลยครับอาจารย์ครับ อาจารย์ครับเป็นออกมาเป็นวงกลมเลยครับอาจารย์
เด็กฝึกง่ายกว่าเห็นไหม
<laughs> คุณอภิชาติ
เพราะฉะนั้นเด็กฝึกง่ายกว่านะคะ
นี่
ไหนน้องเกมลองยอมแพ้หน่อยซิให้เขาไปซ้ายไปขวามั่งซิ
อย่าสู้อย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้สู้สู้สู้เด็กเนี่ยจะฝึกง่ายกว่าเพราะเด็กบริสุทธิ์เด็กเป็นผ้าขาวผู้ใหญ่เนี่ยนะคะจะมีข้อกังขาเยอะจะมีข้อสงสัยเยอะเวลาฝึกในห้องนะคะเด็กจะได้ผลเร็วกว่าแต่การประยุกต์ใช้ของเด็กเนี่ยเด็กจะไปใช้เรื่องการเรียนดีนะคะเรื่องความกตัญญูเรื่องแก้ไขข้อบกพร่องเช่นติดเกม
เพราะว่าอืม อื ม ครับ อืม อืม
หรือว่าไม่มีความรับผิดชอบหรืออารมณ์ร้อนหรือขาดความเชื่อมั่น
อย่างเคยมีกรณีที่อาจารย์พามาคือนักน้องที่เป็นนักกีฬา
ใช่
คิดว่าตัวเองแพ้มาตลอดก็ไม่เคยชนะ
โอเค
ใช่นั่นเป็นเพราะก็ชน
แต่พอฝึกเสร็จปุ๊บแล้วคิดว่าชนะ
ะเลย
ได้ที่หนึ่งเลยเป็นนักกีฬาว่ายน้ำระดับชาติ
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็มีเด็กที่มีปัญหาเข้าเรียนโรงเรียนปกติไม่ได้เป็นเด็กพิเศษนะ
อืม อ๋อที่น้องพิเศษ
ใช่ตอนนี้เข้าโรงเรียนแล้วค่ะ
อ๋อ
คุณพ่อคุณแม่พอออกรายการเสร็จเอารายการให้ดูคุณพ่อคุณแม่พาเข้าโรงเรียนเข้ากศนแล้วกศนก็รับเพราะว่ามาเรียนแค่วันเสาร์ส่วนวันธรรมดาพ่อแม่ก็สอนที่บ้านเพราะฉะนั้นน้องก็จะเริ่มมีวุฒิการศึกษาแล้วนะคะ
อืม อ๋อ อืม ครับ
แต่
อ๋อ
เปลี่ยนไป
ว่าสำหรับที่เป็นครอบครัวส่งน้องมาเรียนนะครับผมแนะนำว่าคุณพ่อคุณแม่ควรจะมาเรียนด้วย
ครับ
ใช่ใช่
ทำไม
เพราะว่าถ้าเกิดว่าให้น้องเรียนโดยคุณพ่อคุณแม่ไม่มาเรียนเนี่ยคุณพ่อคุณแม่จะไม่เข้าใจเขา
ครับ
เพราะหลังจากเขากลับไปเนี่ยเขาจะมีเรียกว่าจุด ความคิดที่
เปลี่ยน
จุดเปลี่ยน
ทะลุ แล้วก็เขาจะ
จะขัดแย้งกันไหมครับ
มันจะขัดคือไอ้ขัดแย้งเนี่ยผมว่าเป็นประเด็นต่อมาแต่
ครับ
ครับ
ประเด็นที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาจะมีความคิดใหม่ๆ
ครับ
ที่ผู้ใหญ่ในถ้าเกิดเคยเลี้ยงเขามาในอดีตเนี่ย
ครับผม
ปกติลูกเขาอาจจะเคยทำแบบนี้คิดแบบนี้
อืม
เขาจะ มีมุมมองใหม่ๆคิดอะไรใหม่ๆขึ้นมาโดยที่พ่อแม่อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเด็กวัยแค่นี้ไม่น่าทำได้
มันจะเปลี่ยนแบบจากหน้ามือเป็นหลังมือทันที
อืม
มันเปลี่ยนเร็ว
เลย
มันเปลี่ยนโดยทันเปลี่ยนทันทีครับ
เหรอคะ
ครับผม
เปลี่ยน
เปลี่ยน
อ๋อ
หลังจากที่น้องจบมาเปลี่ยนเลย
เร็วเปลี่ยนเร็วจบปั๊บเปลี่ยนเลยเด็กๆเปลี่ยนไวมากแต่เด็กจะรักษาไว้ได้ไม่มั่นคงถ้าพ่อแม่ไม่ได้เรียนเพราะพ่อแม่ก็จะไปกดพลังของ
อืม อืม
ครับผม
เด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอพ่อแม่ไม่เข้าใจต้อง
อ่ะแล้ว
ไม่เข้าใจก็ไป
ค้านละ
ตัวพ่อแม่เองสามารถทำได้ด้วยไหมคะ
เข้ามาเรียนค่ะก็จะทำได้ถ้าผู้ใหญ่เรียนเนี่ยผู้ใหญ่จะพัฒนาไปสูงกว่าเด็กนะคะอย่างคุณ
ครับผม
อืม
อั๋นเนี่ยอาจจะสู้น้องไม่ได้เรื่องพลังแต่ในการประยุกต์ใช้คุณอั๋นจะประยุกต์ใช้ได้มากกว่า
อืม ค่ะ
อืม
เช่นเอาไปดึงดูดเงินทองเอาไปดึงดูดงานที่ดีขึ้นเอาไปดึงดูดเด็กเก่งๆเข้ามาใน
ครับ
อืม
ทีมหรือว่าไปดึงดูดลูกค้าหรือว่าอยากจะได้กล้องสวยๆราคาแพงๆเงี้ยก็ไปดึงดูดมาได้ราคาถูกอะไรเงี้ยนะคะ
ใช่ครับตอนนั้น
หรือว่า
โอ้ยประสบการณ์เองเลยใช่
เป็น
เล่าเรื่อง
ไหมครับ
วันแรก
เลยค่ะสมัยก่อนคุณอั๋นอยากได้อะไรนะคุณอั๋นแกจะไปกู้หนี้ยืมสินค่ะเดี๋ยวนี้แกคิดใหม่แล้วว่าแกจะหางานเพิ่มแล้วซื้อของได้
อ่า อืม
แล้วแกจะไปหาคนที่ซื้อของขายของถูกๆให้แก
ครับผม
จริงเหรอครับคุณ
คือในหลังจากไปเรียนมาสัปดาห์แรกนะครับ
จริงๆ
ครับ
ใน
เลิกคิดยืมเงินใครเลิกคิดกู้แบงค์
เลิกคิด เลิกคิดยืมเงินเนี่ยเป็นอันดับแรกที่หลังจากเรียนมาอันดับที่สองเนี่ยผมอยากได้กล้องตัวหนึ่งซึ่งตอนนั้นเป็นกล้องที่รุ่นใหม่มาก
ครับ
ราคาบอกราคานิดนึงได้ไหมครับ
ปัจจุบัน ก็แสนแสนอัพครับ
แสนกว่าอ่า
แล้วด้วยการทำงานนะตอนนั้นเนี่ยเรายังไม่ได้มีเงินขนาดนั้นนะครับ
อืม
อือฮึ
ครับผม
ครับเราก็ใช้พลังที่มีอยู่ดึงดูดมันมาในเวลาแค่2-3 วัน
ครับผม
เรา
ก็สามารถทำได้
ก็สามารถทำได้แล้วก็ไม่ได้แบบว่าเอาบัตรไปรูดมานะครับ <laughs> เอาบัตรไปรูดนี่ใครก็ทำได้แต่ว่า
<laughs> เออใช่ใช่
ได้มาด้วยเงินสดแล้วก็โดยไม่ได้เป็นหนี้
น้ำพักน้ำแรงของเราจริง
เท่าไหร่ซื้อเท่าไหร่ต้องบอกมาจากแสนกว่าแล้วเท่าไหร่
ซื้อมาที่ประมาณ80,000กว่า
ๆอืม
และเงินสดด้วยได้งาน
ซื้อเงินสดด้วย
คือถือว่าสิ่งเหล่านี้พอเราได้เรียนได้สัมผัสแล้วมันเป็นเรื่องที่จริงเรื่องที่สัมผัสได้หลังจากที่หลายๆคนบอกว่ามันเป็นแค่นามธรรมใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
และมีคนซื้อให้
อืม
อ่า
ต้องพิสูจน์ว่ายังแข็งแรงอยู่
อะไรคะทำอะไรคะ
ครับผม
จับไหมคะ
อืม
ครับ
จับให้น้องตัดนะต้อง
อ๋อจะทำ
เดี๋ยว
พิสูจน์
อะไรครับ
พี่ต้องจับอย่างนี้นะครับ
พี่ต้องจับให้มั่นคงใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่า
สามแท่งเลยนะคะยังอยู่หรือเปล่านะคะ
ครับผม
อ่ะเดี๋
ต้องต้านไว้นะครับผม
ยวพี่หันให้กล้องเห็นอย่างนี้นิดนึงอ่า
ครับได้ครับ
ตานี้พอไหมครับ
พอครับผม
อ่าพอครับ
โอ้เด็ดค่ะเด็ดค่ะตัดแล้วได้อะไรต้องบอก
โอ้โห
ครับผม
ท่านผู้ชมตัดแล้วมีประโยชน์ยังไงไม่ใช่ทุกคนตัดได้หมดนะคะแต่สำคัญตัดแล้วต้องได้ปรัชญาว่าได้ประโยชน์อะไร
ใช่ครับ
ตัดแล้ว
และเปลี่ยนแปลงยังไง
ก็คือต้องเปรียบเทียบกับพี่เหมือนพี่คิดเมื่อกี้เนี่ยว่าน้องเกมจะตัดได้เหรอเออใช่จะตัดได้เหรอแต่น้องเกมก็
ได้อะไร จะตัดได้เหรอ
คิดว่าฉันตัดได้
ไปเจอ ครับผมต้องคิดว่าฉันตัดได้มันเป็นต้องคิดว่ามันเป็นแค่ปุยนุ่น
อ่า
เบาบางที่เราสามารถเป็นเหมือนอากาศที่เราสามารถผ่านไปได้แค่นิดเดียว
อืม
ก็คือถ้ามาเปรียบเทียบก็คือเหมือนปัญหาชีวิต
อืม
ซึ่งปัญหาใหญ่มาก คนเราคิดไม่มีทางออกไปอย่างเงี้ยครับผมแต่น้องเกมกลับมาคิดในแง่ของไอ้เนี่ยการตัดดินสอเนี่ยก็คือเหมือนปัญหามันนิดเดียว
ใช่ครับ อืม
แล้วเราสามารถแก้ออกไปได้เนี่ยมันจะง่ายนิดเดียวนะเหมือนพลิกฝ่ามือ
อืม
ให้
ครับผม
พี่หญิงตัดนะพี่หญิงตอนพี่หญิงจะตัดพี่หญิงจะคิดยังไง
อ่า ครับผม
โอ้โหไม่เคยฝึกก็
โอ้
เอา
จะได้
อาจารย์ครับ
แท่งเดียวแท่งเดียว
แล้วค่ะ
สงสัยคุณหญิงผมว่าอย่าเลยเอา
เดี๋ยวพี่หญิง จับขอบบนสุดค่ะกับขอบ
อาจารย์ครับ
จับขอบบนสุดครับ
บนสุดนะ
จับไงคะ
จับขอบบน
จับขอบบนสุดค่ะอุ้ยตัดละโทษค่ะกับขอบบนสุด
อ่ะ แล้วหนูจะตัดได้ยังไง
ครับผม
ตอนตัดพี่หญิงคิดยังไงถามพี่หญิงดูพี่หญิง
อ่ะ
อ่าครับ
ยืนก็ได้ค่ะจะได้ชัดๆ
นั่งดีกว่าค่ะสะดวกดีโอเค
นั่งดีกว่านะสะดวก
ครับ
ต่ำหน่อยต่ำหน่อยเดี๋ยวพี่หญิงตัดไม่ถนัด ขยับมือเยอะๆค่ะพี่หญิงขยับมือเยอะๆเลยค่ะ
นะครับคุณหญิงตัด ไม่ขาด
รู้สึกยังไงตอนนั้นคิดยังไงคะ
คิดว่ามันเป็นเส้นบาง
แต่
ครับ
มันก็ไม่สำเร็จ
ใช่
ๆก็เราไม่เคย
สงสัยคุณหญิง
เราไม่ได้ฝึกใช่
ถ้าอย่างเงี้ยคุณหญิง
ใช่
ใช่
ต้องไปฝึกแล้วล่ะ
ใช
อื่ ม
เสียดายเวลาน้อยไป
ใช่
ครับผม
นิดนึงถ้าไม่อย่างนั้นนะครับเราคงได้พูดถึงเรื่องราวของพลังจิตใต้สำนึกเนี่ยกันมากกว่านี้เลย
ใช่ เชิญชวนให้ไป
อืม
เพราะฉะนั้นใช่
เรียน
ครับผม
ครับอย่างที่เห็นอยู่ในขณะนี้คุณผู้ชมสามารถนะครับไปฝึกพลังจิตใต้สำนึกเนี่ยให้เข้มแข็งเพิ่มมากขึ้นได้นะครับให้กำลังใจของเราเนี่ยเพิ่มมาความมั่นใจเพิ่มมาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะตามมานะครับถ้าหากว่าสนใจแบบนี้แล้วต้องรีบโทรไปติดต่อสอบถามตามหมายเลขโทรศัพท์นะครับเพราะว่าคอร์สจะเปิดอบรมนะครับสร้างเด็กอัจฉริยะด้วยพลังจิตใต้สำนึกในวันที่
ค่ะ
6 พฤษภาคมนี้นะครับที่โรงแรมมารวยการ์เด้นติดต่อสอบถามได้นะครับตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอณขณะนี้ทั้ง3หมายเลขเลยนะครับ
088นะ312
086 ครับ 312 5907 นะครับ 088 553 5355และอีกหนึ่งหมายเลขนะครับ
ครับ ครับ ครับผม
088 553 5388 นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับแข
ครับผม
ค่ะ
ครับ
กรับเชิญทั้ง 3 ท่านเป็นอย่างมากเลย
ขอบคุณค่
ขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณมากครับ
ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ได้ความรู้ไปอีก
ครับ